สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านเนี่ยมาดู ดินนะครับที่ ถูกบำรุงโดยอินทรีย์วัตถุอยู่เป็นประจำนะครับ คือ ในการใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งของผมผมจะเน้นไป อินทรีย์จะเป็นส่วนมากนะครับเคมีนี้ จะตามด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่จะเน้นไปในอินทรีย์พวกปุ๋ยมูลไก่ไข่นะครับปุ๋ยมูลค้างคาวใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า บริเวณโคนนะครับหรือว่าทรงพุ่ม ที่มีการบำรุงดินด้วย การ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พวกอินทรีย์วัตถุทั้งหลายแหละนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณภาพดินถือว่า ดีนะครับมี เหมือนมีไส้เดือนนะครับไส้เดือนขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ระบบรากนะครับรากของทุเรียนเนี่ยมัน เดินค่อนข้างดีนะครับไม่ค่อยมีรากเสียหายนะครับ ไม่ค่อยมีรากเสียหาย ที่สวนทุเรียนได้สามปีนะครับสวนตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ สวนลุงเลิศ นี่ครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยมูลไข่ไก่นะครับ บวกกับกุ๊กเขากับ trichoderma นะครับ ซึ่ง ยี่ห้อไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ได้นะครับผม ไม่เป็นไร ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าบริเวณที่มีการใช้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ก็คือ ทรงพุ่มด้านใน นะครับทรงพุ่มด้านในนี่ผมจะใช้อินทรีย์เป็นหลัก นี่ เห็นไหมครับคือระบบรากเขาเดินดีมาก แต่นี่ผมผมเปิดผมเปิดให้ดูเฉยๆนะครับเปิดหน้าดินดูอันที่จริงผมใช้ใบเขาเนี่ย ปกคลุมนะครับผมไม่กลัวเชื้อราเลยเพราะว่าที่สวนมีการใช้ trichoderma อยู่เป็นประจำนะครับ เรื่องเชื้อราผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับ มีส่วนไหนที่จัดการนะครับระบบสวน โดยการใช้ trichoderma อยู่เป็นประจำเนี่ยเราก็ หมดห่วงในเรื่องของ เชื้อราไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผม พยายามเร่งใบให้เขาแก่แล้วนะครับเพราะว่า เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับเข้าหน้าหนาว วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาพูดคุยนะครับ เรื่องเตรียมความพร้อมสำหรับเข้าหน้าหนาวด้วยนะครับ ว่าที่สวนเนี่ย สวนลุงเลิศเนี่ยมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ คือผมเนี่ยเคยมีกรณีศึกษามาแล้ว เมื่อปีที่ผ่านมานะครับเจอกับตัวเองที่สวน นะครับผมเลย กล้าพูดได้เต็มปากเลยเพราะว่า เจอเอง ประสบการณ์ตรงนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากรู้ว่าหนาวที่แล้วสวนผมมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วย กดกลับไปดูได้นะครับว่าหนาวที่แล้วต้นของผมมีอาการเป็นอย่างไร นะครับ วิธีการเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้ผม แต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับแต่งกิ่งเรียบร้อย แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับให้ต้นเขาโล่งให้แสงส่องถึงพื้นนะครับ ซอยซอยกิ่งที่ มัน เหมือนมันจะไม่สมบูรณ์ออกนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ยอย่างกิ่งพวกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นะครับกิ่งกิ่งที่มันเป็นเล็กๆนะครับเกิดมา ด้านข้างอย่างเงี้ยเราซอยออกให้หมดเลยนะครับซอยออกให้หมดเลย แล้วเราก็จะได้ท้องกิ่ง นะครับในขณะที่ยาว เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเข้าหน้าหนาวนะครับ เตรียมความพร้อมยังไง ผมมองว่าถ้าเกิดต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบมันน้อยความเสียหายนะครับความเสียหาย จากการกระทำของลมเนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วย นะครับเพราะมีใบน้อยนะครับความเสียหายก็จะน้อยตาม แต่ลำต้นมันไม่มีปัญหานะครับลำต้นมันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันโดนหนาวได้มันไม่เป็นอะไรนะครับมันจะมีปัญหาก็ตรงที่ใบ เราซอยใบให้เหลือน้อยๆซึ่งมันก็ยัง ที่จะ อ่ายังไงล่ะก็ยังจะ อ่าช่วยให้ต้นของเราเนี่ยไม่ตาย นะครับมันมีน้อยต้นมันก็ไม่ตาย นะครับซึ่งลดความเสียหายลงไปได้บ้างนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดที่ มองต่างหรือมองว่าผมพูดไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร ความคิดของเรามัน หลายคนหลายความคิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะ มีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เนี่ยพอหลังหมดจากหนาวแล้ว เราค่อยมาบำรุงทีหลัง นะครับซึ่งการทำใบการทำอะไรมันมันมันไม่ได้ยากนะครับ กลับไปดูคลิปเดิมที่ผมบอกข้างต้นจะรู้เลยว่าต้นของผมเมื่อหนาวที่แล้วกับตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากมันไม่เหมือนเดิมเลยมันเหมือนคนละสวนนะครับ ซึ่งวิธีการจัดการพวกนั้นผมก็ มีทำคลิปไว้ให้อยู่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ทุเรียนผมเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสองโซน นะครับผมจะแบ่งเป็นสองโซนก็คือโซนหนึ่งปลูกพืชพี่เลี้ยง แล้วก็อีกโซนหนึ่งไม่ได้ปลูกพืชพี่เลี้ยง นะครับไม่ได้ปลูกพืชพี่เลี้ยงก็คือปล่อยโล่งเลย เมื่อปีก่อนเนี่ยลมมันค่อนข้างจะแรงนะครับลมหนาวเนี่ยค่อนข้างจะแรงทำให้ฝั่งด้านที่ ไม่มีพืชพี่เลี้ยง ใบร่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือที่อยู่บนต้นเนี่ยเหลือยี่สิบ ประมาณยี่สิบหล่นลงด้านล่างเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ฝั่งที่มีพืชพี่เลี้ยงไอ้พวกนี้แหละครับพวกกล้วยพวกนี้แหละ ปลูกไว้แค่นี้แหละครับ ดันไม่เป็นอะไรเลย นะครับผมก็เลยฟันธงได้ว่าพืชพี่เลี้ยงมัน น่าจะมีประโยชน์ในช่วงฤดูหนาว นะครับไอ้ความหนาวเนี่ยผมว่ามันไม่ทำ ให้ระบบ ให้ใบเนี่ย มันเกิดความเสียหายเท่าไหร่หรอก ผมว่าไอ้เราไอ้ไอ้ลมเนี่ย ปัญหาใหญ่ นะครับไอ้ลมเนี่ยปัญหาใหญ่เพราะว่า ไอ้ฝั่งที่ ฝั่งที่มีพืชพี่เลี้ยงเนี่ยกับฝั่งที่ไม่มีพืชพี่เลี้ยงอากาศหนาวมันเท่ากัน นะครับมันแตกต่างกันตรงที่ว่าโดนลมกับไม่โดนลมเท่านั้นนะครับ ไอ้ฝั่งที่โดนลมเนี่ยไปหมดเลยนะครับใบเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงทิ้งหมดเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆนะครับผมผมทำไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ทีเนี้ยพอเจอลมหนาวใบร่วงต้นอ่อนแอไฟท็อปเข้าทำลาย นะครับไฟท็อปเนี่ยเข้าทำลาย เกิดเป็นแผลเวอร์วะตอนนี้ก็ยังเป็น อ่า ให้เห็นบาดตาบาดใจอยู่นะครับหลายๆต้น เพราะว่าการทำสวนเนี่ยพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันสภาพอากาศก็ไม่เหมือนกันเช่นกัน นะครับเราจะ อิงความคิดตัวเองว่าทำอย่างนี้ถูกต้อง ซึ่งมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับอย่างผมก็เหมือนกันความคิดของผมมันอาจจะถูกแหละในพื้นที่ของผม แต่มันอาจจะไม่ถูกในพื้นที่หลายๆท่านนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผมถ้าเกิดผมพูดไม่ถูกไม่หรือพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ต้องโทรมาด่าผมนะครับ ผมรับแรงกดดันพวกนั้นไม่ไหว นะครับผมก็เป็นแค่ คนทำทุเรียนมือใหม่นะครับที่อยากจะแชร์ประสบการณ์เฉยๆผมไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่นัก วิจัยนะครับที่จะมีข้อมูลเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ บางเรื่องผมก็อาจจะพูดผิดบางเรื่องผมก็อาจจะพูด ไม่ ตรงความคิดของหลายๆท่าน นะครับตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินดู อีกสักหน่อยนะครับ มีอีกปัญหาหนึ่งนะครับผมคิดว่าหลายๆสวนน่าจะเจอนะ ก็คือ มันมีแมลงปีกแข็งอยู่ชนิดหนึ่งคล้ายๆแมงกรอก นะครับ เหมือน ที่บ้านท่านเนี่ยเรียกอะไรไม่ทราบแต่ว่าบ้านผมเรียกว่า แมงนาลีหรือว่า แมลงมณี นะครับหรือแมงกอกส้ม เนี่ยตัวมันจะเป็นตัวหนวดยาวๆนะซึ่งมันจะแทะเปลือก แทะเปลือกเนี่ยแทะเปลือกยอดเนี่ยครับ กิน รอบเลย เสร็จแล้ว ไอ้ยอดตัวเนี้ยมันก็จะแห้งตายลงมา คือมันสร้างความเสียหายอย่างมากเลยไอ้แมลงตัวเนี้ย และผมยังหายาที่จะมาฉีดฆ่ามันไม่ได้นะครับที่สวนผมเจอปัญหานี้อยู่ ต้นไหนที่โดนมันกัดเนี่ยผมต้องได้ตัดทิ้ง นะครับส่วนท่านใดที่รู้จักวิธีการกำจัด ไอ้แมลงตัวเนี้ย เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ เป็นวิทยาทานให้ผมหน่อยเพราะว่าผม ไม่รู้จริงๆว่าจะใช้ยาตัวไหน คือถ้าเกิดฉีดโดนมันเออมันตายนะครับฉีดโดนตัวมันเนี่ยมันตายอยู่ แต่เราฉีดไม่โดนมันนะสินะครับตอนเราฉีดไม่รู้มันอยู่ไหน พอเราฉีดเสร็จเท่านั้นแหละมันก็มา ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันกินตอนไหน มาเดินดูตอนเช้าอ้าว แหว่งไปแล้วยอดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ คือผมพยายามหายาอยู่ อาบาก็แล้วอีบาก็แล้วนะครับไม่รู้จะอะไรดีแล้ว ตอนนี้ฝนเข้านะครับ ฝนเข้า ไม่ได้ฉีดยาแมลงก็ เกิดความเสียหายไป นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ก็ยังพอรับได้ นี่ครับมันกัดยอดเดี๋ยวผมให้ดู ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับ มันกัดจนผมได้ตัดยอดทิ้งนะครับ ไม่ตัดไม่ได้ มันตายลงมานะครับไอ้ยอดนี่มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วตายลงมาเลย ข้างบนนั้นก็โดนกัดเหมือนกันนะครับแต่มันย้อนแสง อ่าท่านผู้ชมอ่าน่าจะไม่เห็นหรอก โดนกัดเหมือนกันผมยังขึ้นไปตัดออกไม่ได้นะครับ โดยรวมแล้วคุณภาพใบก็ยังถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับหลังจากที่ผม drop ฮอร์โมนลงนิดหน่อยนะครับ drop ฮอร์โมนลงแต่เพิ่มแมกนีเซียมเข้าไป เพื่อเพิ่มความแก่ให้ใบ แล้วก็โดนเพลี้ยลงด้วยนะครับ ปัญหาเยอะมากเลยช่วงฝนตกเนี่ยมันทำอะไรกับเขาไม่ได้นะครับ โดนเพลี้ยกินกินยอด เยอะด้วยนะครับไม่ใช่น้อยๆ เนี่ยครับคือคนทำสวนทุเรียนเนี่ย จะรู้ๆกันนะครับว่ามันทำลำบากทำยาก ส่วนคนซื้อกิน ก็ ขออะไรครับอย่าต่อราคาเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ ยังไงอะแบบเป็นคนซื้อกินเหมือนกันก็แอบแอบบ่นนะครับว่า ทำไมขายแพงจังวะ อะไรเนี่ยทุเรียนโลละร้อยกว่ามันทำยากขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยคือมาทำด้วยตัวเองแล้วมันถึงรู้ว่า อืมสองร้อยก็ไม่แพง นะครับมาทำด้วยตัวเองเนี่ยถึงได้รู้เลยว่ามัน โอ้ยมันลำบาก ค่าใช้จ่ายนะครับแต่ละเดือนเนี่ย มันเยอะนะครับค่าบำรุงรักษามันนี่แหละ เนี่ย ตัวนั้นก็โดนตัดยอดนะครับคือแมลงตัดให้นะครับไม่ได้ตัดเอง นะครับตอนนี้ผมเข้าใจความรู้สึกของชาวสวนทุเรียนเลยว่ามันเหนื่อยขนาดไหน นะครับ มันเป็นพืชที่แบบ คุณหนูมาก นะครับคุณหนูมากเลยแบบ เอะอะไม่ได้อะเอะอะก็คืองอแงอย่างเดียวเลย นะครับเอะอะนี่งอแงอย่างเดียวเลย ต้นนี้ก็เพิ่งฟื้นต้นไปนะครับ หลังจากที่ไม่โตนะครับสามปีเหมือนกันนะครับต้นนี้หลังจากที่ไม่โตก็เริ่มแทงยอดและพรวนดินแล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปนะครับ ผมพรวนดินด้วยนะครับทุเรียนที่สวนผม ผมพรวนจริงๆนะครับ คลิปก่อนผมมีให้ดูด้วยนะครับผม การพรวนดิน คลิปก่อนหน้านี้ครับคลิปหนึ่งผมทำไว้อยู่ ไอสละอินโดนี่ผมก็จะได้เอาออกจากสวนนะครับ รู้สึกว่ามันจะโตเกินไปแล้ว ผมว่าจะมาฝากเลี้ยงสักปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไป ทำแปลงให้เขาต่างหากนะครับสำหรับสละอินโด โอเคครับท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือ ข้อสอบถามนะครับ ทักไลน์มาหาผมหรือโทรหาผมก็ได้นะครับผมโทรมาเลยสนใจในเรื่องใดเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมนเดี๋ยวครับคุยกันได้ คลิปนี้ก็สาระไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ยังไม่มีเวลาแบบ ได้นั่งคุยกันดีๆนะครับเนี่ยผมก็ต้องไปใส่ปุ๋ยให้เสร็จถุงมือยังไม่ได้ถอดเลยครับ สำหรับที่ ท่านใดที่สั่งฮอร์โมนไปแล้วนะครับได้รับฮอร์โมนแล้ว ก็รอดูจังหวะฉีดดีๆนะครับผมต้นใบแก่ทั้งต้นใบเพสลาทั้งต้นนะครับผม ฉีดอยู่สองรอบนะครับ ใบแก่แล้วก็ใบเพสลัดนะครับ หลังจากนั้นเราคุมแค่แมลงกับเพลี้ยพอนะครับผม กับพวกเชื้อรานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมนะครับผม วันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ